วันนี้จะทำเจียวไข่ นี่ไข่ไก่ที่บ้านนะคะ ไปเก็บมาจาก เขาเรียกอะไรนะ คอกเลยค่ะ คอกไก่ <laughs> นี่ค่ะ ค่ะ โอ้ย เหลืองดีมากเลยค่ะ <laughs> สามสี่ฟองเนาะ วันนี้จะทำไข่ผัดใส่ชะอมค่ะ ก็ไม่ใช่ผัด ที่เขาเรียกว่าทอดไข่ใส่ชะอมเนาะ ชะอมก็เก็บมาจากข้างเล้าไก่นะคะ คอกไก่นะคะ นี่ค่ะ ชะอมที่บ้านนะคะ ไม่ได้ซื้อ ที่บ้านค่ะ ที่บ้าน ง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ตอกไข่ไปแล้วสองฟองนะ อีกฟอง สามฟองค่ะ นี่ฟองที่สี่นะ เอาสักสี่ฟอง นี่ค่ะ เหลืองดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ เหลืองไม่ได้แดงนะคะ นี่สีเหลือง นี่เลยค่ะ ตีเสร็จแล้ว เหลืองอร่ามเลยค่ะ ไข่เหลืองไม่ใช่ไข่แดงนะคะเนี่ย มันสีเหลืองค่ะ นี่ก็เตรียมชะอมใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงที่เราเทรวมกันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชะอมหั่นไว้แล้วนะคะ นี่ชะอมหั่นไว้แล้ว เพราะว่าตั้งเดือดแล้วใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ